คออีสานสวัสดีครับพบพ้อเป็นประจำคือเก่าครับพี่น้อง มาครับมื้อนี้เมนูกับแกล้มคือเก่าครับผม มื้อสิพามาคั่วตีนไก่ใส่เครื่องในครับพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งเครื่องครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกกระเทียม เดี๋ยวไปตำเครื่องครับ ก็มาลงมือเฮ็ดกันครับผม มาพี่น้องบัดนี้ ลงมือคั่วครับบัดนี้ ใส่เครื่องที่เราตำลงไปครับผม เดี๋ยวผัดเครื่องมันหอมก่อนพี่น้อง อ่ะ น้ำมันหอมแล้วก็ใส่นี่เลยครับผม ตีนไก่ เครื่องในไก่ครับ ผัดให้มันเข้าเครื่องพี่น้อง โอ้ เมนูนี่สุดยอดเลยพี่น้อง กับแกล้มเด็ดๆ เลยครับผม อ่ะ ปรุงรสเลยครับบัดนี้ ขาดบ่ได้เลยครับนี่ ที่เด็ดคือกันเลยครับนี่ น้ำปลาแดกครับผม ผงชูรสครับ รสดีพี่น้อง น้ำตาลครับ ตัดรสจักหน่อยพี่น้อง สิเค็มเกินไปครับผม อ่ะ พี่น้อง ขั้นตอนนี้นะครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปครับผม ใส่น้ำหลายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง มันจั่งค่อยเปื่อย เดี๋ยวตุ๋นไปเรื่อยๆ พี่น้อง จนน้ำมันงวด สิได้เปื่อยๆ ครับ จังหวะนี้ใส่สมุนไพรลงไปนำจักหน่อยพี่น้อง ได้กลมกล่อมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับ นะพี่น้อง บัดนี้ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆ มาเบิ่งกันครับ โอ้ย บดบับๆ แล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้
โอ้ เปื่อยดีเว้ย
เปื่อยดีปานหยังพี่น้องพุ่นนะ สุดยอดเลยพี่น้องนะ ขั้นตอนสุดท้าย ใบกะเพรา ใบโหระพา ใบมะกรูดพี่น้อง
คืออันนี้เลย
คั่วไก่ คั่วตีนไก่ อันนี้ถ้าให้ดีก็ให้น้ำงวดกว่านี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ท่านประธานว่าเอาน้ำไว้แหน่ ซดน้ำแหน่ พะนะว่า ก็แล้วแต่เฮามักเนาะครับ ขอมีน้ำหรือว่าสิให้มันแห้งเลยก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเนี่ยขอซดน้ำหน่อย
กินกับข้าวนี่สุดยอดเลยเนี่ย
ว้าย สุดยอดอีหลีเมนูนี่ครับ
กินกับแกล้มกันคักคือกัน
โอเค เรียบร้อยครับผม เมนูคั่วไก่ เอ้ย คั่วตีนไก่ เครื่องในไก่ผสมกันครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟครับ นะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟครับผม เฮ้ย สุดยอดเลยนี่ กับแกล้มอย่างเดียวครับพี่น้อง <laughs> กับข้าวค่อยว่ากันนั่นบ่ท่านประธาน
กับข้าวกินกับน้ำปลากันเลยดอก เดี๋ยวจะใส่กระเดียน้ำก็
เออ กับข้าวกับน้ำปลา เหลือน้ำก็ไปค่อยหาดเอา
เดี๋ยวหาดเอา
เออ นี่ครับ เมนูแซ่บๆ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง มาพ้อกันก็มีเมนูจักหน่อยครับผม นี่ครับผม นะ เอา ท่านประธานละ ผู้ตักผู้เสิร์ฟผู้กินละ เอา ชิมเบิ่งดู
มันบ่ฮ้อนบ่ล่ะ
ไม่ บ่ฮ้อนปานใดดอก กินฮ้อนๆ ละจั่งก็แซ่บ
เจ้าก่อนกินจั่งซี้ก่อน
เออ นั่นแหละ มันต้องมีน้ำรองคอก่อนตั๊ว มีเครื่องในอยู่เด้อ นี่น่ะ เออ
ตับมันเนี่ยนะ มันยำง่าย
เออ นั่นละ เออ
ก่อนนะครับ
เออ เอา ยังไง
สุดยอดความแซ่บคือตับเนาะ
<laughs> สุดยอดครับผม เออ นั่นละ โอเค มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม เดี๋ยวขอของปล่อยๆ ก่อน
เปื่อยเลย
สุดยอด
โอ้ ตีนใหญ่ครับเว้ย
เนาะ อวบนะ
ตีนไก่อย่างน้อยเนาะ ไก่ฝน
ตีนไก่กระเทยวะ
โอ้ ตีนใหญ่ดีมั้ง โอ้ แต่สมัยแต่น้อยๆ นี่ ปิ้งตีนเดียวนี่อิ่มข้าวพุ้นเด้อนี่
โอ้ย
ซุมื้อเป็นแต่กับแกล้ม
สมัยกี้ใส่แต่เกียร์
เว้ย นั่นแหล้ว
พอได้ซดน้ำพี่น้อง ไปแห้งหลายก็บ่ได้ซดน้ำ มื้อนี้กินตีนเด้อพี่น้อง
กินตีนด้วยกัน
เออ กินตีนเด้อก่อน เดี๋ยวค่อยหากินโตกินนั่นนั่น
คิดอยากมื้อคืนไปหากินตีนแถวคาราโอเกะก็บ่ได้กิน
<laughs> บอกคืน
เดี๋ยวมากินอยู่บ้าน
เฮ้ย พี่น้อง สุดยอดเลยครับผม เออ บ่ต้องตักใส่ถ้วยแล้วครับ กินคากระทะนี่แหละ
กินคาหม้อ
สุดยอด แซ่บอีหลีพี่น้องเนี่ย เออ เปื่อยจนละลายในปากเนาะท่านประธาน อันนี้ตักใส่ถ้วยมาก็เหลือนี่แหละ ตีนเดียว เออ
นี่ ได้กินตีนเดียว
ได้กินตีนนี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ แล้วขอบคุณครับที่เข้ามาชม ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ